สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะคะอิราชัยมาเซมิวแทนคนสวยที่จะมารักษาหัวใจคุณในอาเฮมาพิซซ่าเบอร์เอ็นนะคะ คือแบบว่า ใครใครต้องการแบบว่า ขอคำมาสารภาพผิดไว้ล่วงหน้าไหมคะ จะไม่โกรธค่ะ อืมเขาเป็นคนอารมณ์ดีจิตใจดีมีเมตตาอยู่แล้ว ไม่ค่อยโกรธอะไรง่ายๆ นะคะ อันที่สองกันเลยดีกว่า
อยู่บางโพก็จะกลับบางโพก็อยู่บางโพก็จะกลับบางโพ
มันเป็นฉายาได้ไง มันคือ มันคือเนื้อเพลง คนที่สองเลยเหรอ คือเราบอกไว้ว่าไม่เอาคำว่าไม้บางโพแล้ว ก็คือไม่ได้เอาชื่อเพลงมาอย่างเดียว เอาเนื้อเพลงมาด้วย
อยู่บางโพก็จะกลับบางโพก็อยู่บางโพก็จะกลับบางโพ
อ่านแบบ อ่านแบบสิริ โอ โอโยย คิดถึงงง บางโพ ขอบคุณนะพี่เจจิขอบคุณนะคะ โอโอโยย คิดถึงงงบางโพ ขอบคุณครับ เออ ไปต่อไปดีกว่า ต่อไป โอ้โห อันนี้ ดัตที่ดัตทุเรียนแน่นอน ไม้บางโพค่ะ
อยู่บางโพก็จะกลับบางโพก็อยู่บางโพก็จะกลับบางโพ
อย่าอย่าอย่า อย่าให้มีครั้งที่สาม ไปกันต่อ
อยู่บางโพก็จะกลับบางโพก็อยู่บางโพก็จะกลับบางโพ
ครั้งที่ห้านี่ไม่ควร อันนี้ครั้งที่สี่ อันนี้ครั้งที่สี่ไม่ใช่เหรอ อันนี้ครั้งที่อะไร อันนี้ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง อ๋อ อันนี้ครั้งที่สาม อ๋อ ครั้งที่สี่ไม่ควร อ๋อ อันนี้สี่ เออ อันนี้ครั้งที่ อันนี้ครั้งที่สามแสดงว่าครั้งที่สี่นี้ไม่ควรแล้วนะ ไม่ควรแล้วนะ ครั้งที่สี่นี้ไม่ควรแล้วนะ โอเค คือถ้าจะพิมพ์อะไรมาจะปู พิมพ์แค่พี่ไม้สาวที่สวยที่สุดก็ได้ เพราะว่า หนึ่งคือโอเคเรียกพี่ไม้ก็พี่ไม้เนี่ยก็โอเค แล้วก็ยังเป็นสาวอยู่ใช่ แล้วก็สวยที่สุด อันนี้ก็ถูกต้อง อันนี้ก็ถูก แต่ตรงตรงกลางตรงนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มันทำให้คำมันดูยาวเกิน ไม่ค่อยสละสลวยนะคะ ไม่ค่อยสละสลวยค่ะ ต่อไปจากโจโจกุเหรอ โจคุ ไมอาหมอยาแห่งหนองโพกับ มันมันดีแล้ว เอาคำว่าโพออกได้ไหมตอนนี้เริ่มเริ่มหลอนกับคำว่าโพ ถึงไม่มีบางแต่มีหนองไง อาจจะหมายถึงโพโพ โพแบบ เทเลทับบี้เทเลทับบี้อ่ะเป็นโพ สวัสดีครับผมชื่อโพ หนองโพรงกระต่ายไม่หนองโพกระต่ายใช่ฉันว่านายมีมูล แต่อย่างหนึ่งคือเราไม่ใช่หมอยานะคะยาที่หมอให้มายังไม่กินไม่ไม่กิน ยาแก้ไอมันไม่มีมันหมดเนี่ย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  ยาที่หนูมีตอนเนี้ยไม่ใช่ยาแก้ไอทั้งนั้นเลย เข้าใจปะ ยาแก้ไอที่เป็นยาสามัญประจำบ้านก็หา ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้โอ้โหหนูสั่ง สั่งเซเว่นเลยจิบน้ำเลยจิบ จิบหนูมีตัว ที่จิบประจำอยู่เหมือนกัน สบายสบาย
สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป
สบาย ไปกันต่อ วิจับ อย่าให้มีครั้งที่สอง ใครมาอูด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  คืออยากเห็นหนูเป็นอะไร หนูก็เป็นได้ ไม่ต้องเป็นให้เหมือนอย่างใครเขา จงเป็นเราเท่าที่เราจะเป็นไหวเออโอเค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  ไม่หมู่นะ แมวอ้วนจอมซนยังพอพอผิวไถอะแก้ให้นะคะ พี่ขออนุญาตแก้ให้ พี่ขอแก้นิดเดียวค่ะ ทั้งหมด ค่ะ ขอแก้นิดเดียวค่ะ ทั้งหมด <coughs> โอเค ไปไปต่อดีกว่า เพิ่งจะครึ่งทาง นะฮะ จาก จากชิคกี้ ผู้บ่าวปัดอยู่ <coughs> คิดถึงพี่ไหมคะ น้องชิคกี้คิดถึงพี่เหรอครับ คิดถึงเหรอครับ โอ้ย ฉันน้องคิดถึงพี่ก็ต้องมาหาอยู่แล้วปะ แต่ลาคนนี้พร้อมที่จะมาเป็นคนดีของน้องชิคกี้เลยนะครับ <coughs> ผู้บ่าวหัวจิวต่อให้พี่ขับรถแบบไม่ใส่หมวกกันน็อก หัวพี่ก็ไม่แตก <laughs> มันเป็นทริค พอดีพี่แง้นมา แง้นมอไซค์มา ถ้าพี่แบบว่าไม่ปาดเจลแข็งขนาดนี้ กลัวว่าผมจะเสียทรงแล้ว แล้วแล้วหนูจะไม่ชอบพี่ ไปกันต่อ จาก จงอธิบายฉายานี้ คิม จงอธิบาย จง จงอธิบาย คือมาทำให้หิว แต่ไม่ซื้อให้กินนี้ เคือง เคืองมาก เคือง จะมาพูดถึงมันละกอมันละกอมันละกอ มาค่ะเรา ไม่พูดแล้ว อ๋อมีหลายรสชาติเอาเหมือนกับเขาที่มีหลายรสชาติใช่ไหม ไม่มีประโยชน์ แกนี่มันมีแล้วมันไร้ประโยชน์จริงๆ ข้ามหน้านี้นะยิ่งอยู่ยิ่งอายคน ฮึบ อยากนั่นเหรอ คิดถึงมากปะ คิดถึงมันมากปะ คิดถึงมันมากขนาดนั้นเลยเหรอ คิดถึงมันอะไรขนาดนั้น กล้วยมันมีดีอะไร หืม กล้วยมันมีดีอะไรถึงต้องไปคิดถึงมัน หืม รักมันมาก รักมันมากอ่ะ หืม รักมันมากนี่ไง รักมันมาก รักมันมากใช่ปะ ไม้ตานี้ <laughs> เคยเห็นแต่กล้วยไม้เพิ่งเคยเจอกล้วยไม้ ขอเลขได้ไหมคะวันนี้ <laughs> ลองถูดูอาจจะขึ้น ลองลองลองถูถูดูครับ ทุกคน ตอนนี้ตัวเลขหนูมันค้างอ่ะ